บรรยากาศคักขนาดพี่น้องนี่ เราหาแนวกินแรงครับที่ตลาดนัดคลองถม ตำบลสีชมพูอำเภอนาแก่จังหวัดนครพนมครับ
ครับ หมอแล้วน้ำเท้าแกมันนะแม่บอกแกมันที่
โอ้พี่น้อง ขอเลยครับร้านเด็ดครับ มันยังเป็นไข่ปลาอยู่เนาะครับอันนี้เนาะ
ไข่ตึง
ไข่ตื้มครับของเจ้าบ้านนี่ครับอันนี้นี่
พี่ไข่ปลายนะอยู่พี่
40 บาทจ้ะนี่ไข่ปลายมัน
กอง 40 บาทบ่
จ้า
ไข่มดแดงกองละ40 บาทเอา2กองเลยครับ คือไข่มดแดงก้อยกินครับพี่น้อง มีแล้วพี่น้องเอ้ยไข่มดแดงแนว
โอ้ยมันก็คักแล้วมัน
บ่เอานี่ไปพร้อมบ่คะร้อยพอดี
แซ่บ บัวครับมันน้อยครับ
<laughs> น้อย
คนกันนะ
มันน้อยก้อยกินบ่แซ่บต้องน้อยใหญ่ๆครับแซ่บนะ
มันน้อยว่ะ แม่นอยู่
ฟ้าวด้วยครับเด้อฟ้าวเลี้ยงด้วยให้มันใหญ่เร็วด้วยครับ <laughs> นี่ครับ80 บาทเนาะครับ นี่พี่น้องไข่มดแดงกองละ 40บาทที่ตลาดนัดคลองถม
จ้า เอาพี่ ทอนมากัน
ตำบลสีชมพูอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมครับ
ขายบ่แพงค่ะมาซื้อหลายๆเด้อ
ครับ นี่พี่น้องครับแนวแซ่บพี่น้องไงนี่ กินกับป่นกับลาบกับแซ่บครับ
โอ้ผักกระเดา
ผักกระเดาครับขมหรือหวานครับอันนี้
ผักกระ หวานค่ะ
หวานเนาะครับเนาะ
ค่ะ10 บาท
ครับ อย่างกระโตครับพี่น้องมาเลาะหาแนวกินแนวแซ่บ
ถ้าแม่มันขมให้ฟรีเลย
เด้อจ้าหอยก็มีเด้อถั่วก็มีเด้อผักก็มี 3 กรัม20
<laughs> น้องเลย บรรยากาศยามแลงครับที่ตลาด คลองถมตำบลสีชมพูอำเภอนาแก่ครับพี่น้อง
อาหอยก็มีเด้อถั่วก็มีฝรั่งกิมจูก็ม
ร้านขายหอยครับ หอยมักทั่วครับพี่น้องนี่
ี หอยก็พี่แสะแล้วต้อง2
หอยจูบหอยขมครับ
คืนแล้วค่ะต้องบ่ลงเลยมันอ้วน
ครับ พี่น้องครับ
ผักก็3 กรัม 20 บาท
บรรยากาศครับวิธีบ้านๆที่อำเภอนาแก่ครับพี่น้อง ของฝากของแซ่บอาหารพื้นบ้านครับไข่มดแดงพี่น้องเอ๋ยนี่ได้แล้วครับซองกองครับ
ป้ามาพี่เด้อ
ครับผมครับ สวัสดียามแลงสุขสุขคนครับวันนี้แม่ขงออนทัวร์พามาเลาะตลาดนัด คลองถมตำบลสีชมพูอำเภอนาแก่จังหวัดนครพนมครับมีทุกแลงวันเสาร์ครับของฝากของแซ่บอาหารฤดูกาลของไทยอำเภอนาแก่พี่น้องบรรยากาศนี้คักแห้งนะวันนี้บรรยากาศงานนี้แบบวิถีบ้านๆเลยครับตลาดนะ มาเลาะหาแนวกินแนวแซ่บพี่น้องเอ๋ยนี่สุดยอดเลยครับมินได้เลยครับ เมนูเลยครับไข่มดแดงครับย่างกระต่อครับพี่น้อง หาเครื่องก้อยไข่มดแดงครับ
เข้านะค่อยจนจะออก
ร่างกายผักด่างขมพี่น้องนี่
ยางโขมจ้า
ผักด่างขม หอยขมบ่ครับอันนี้หอยอย่างกันนี่
หอยขมจ้าหอยกระขมผักดำขมอีก
หอยขมเนาะ หอยขมผักด่างขมอันนี้เป็นยังครับอันนี้
อันกระทกโลก
กระทบโลกเนาะครับเนาะ
จ้า
นี่พี่น้อง
อันนี้ก็มะเขือปลูกเอาเอง
บรรยากาศ มะเขือปลูกครับพี่น้อง
ปลูกเองหมดเลย
มะเขือปลูก ร้านขายไข่มดแดงอีกแล้วครับพี่น้องนี่ เบี้ยมะเพชรครับเบี้ยมะเพชรแล้วก็มีพวกผักออร์แกนิกครับ ผักออร์แกนิกตัวมื้อนี้ครับผมมาตามหาไข่มดแดงครับ ก้อยกิน ฤดูกาลแรกของปีพี่น้องเอ้ย ร้านขายมะกล้วยซุกครับร้านนี้ครับ มะกล้วยซุกส้มผักกุ่มเนาะครับพี่น้อง
จ้า
ส้มผักกุ่มพี่น้อง
อม
ผักสดพี่น้องเอ้ยหลายขนาดครับนี่ ผักบุ้งผักต้นหอมครับร้านนี้ครับ3 โมงกว่าๆครับมาเลาะตลาดแลงครับหาแนวกินครับกำลังดีครับของขายมันหลายครับ สังเกตเบิ่งครับที่ตลาดนี่ครับหอยจูบหอยขมลายแห้งพี่น้องเอ้ยหอยถุงเจ้าบาทครับแม่
5 บาท
20 บาทเนาะครับเนาะนี่พี่น้องนี่ หอยถุงละ20 บาทแล้วต้นหอมด้วยครับ
10 บาท
พี่น้อง10 บาทขนาดนี้10 บาทนี่ เอาครับเอามันหนึ่งครับ10 บาท เอาต้นหอมพี่น้องก้อยใส่ไข่มดแดงครับ
นี่อะไรบ่ หอยบ่เอาบ่
ยังครับยัง นี่ครับใบซาวนี่ครับดึงเอานี่ครับ ต้นหอมพี่น้องเอ้ยขายหลายๆครับ10 บาทไหม
ขายหลายได้
ครับ
ที่มีบาท
ได้เลยครับพี่น้องเครื่องก้อยไข่มดแดงครับ ต้นหอมครับข้าวมักนาวข้าวคั่วมะเพ็ดครับ ต้นหอมเพิ่งง่ายมากครับพี่น้องนี่ต้นใหญ่นะครับ อันนี้ปลูกใส่ครับ
ลูกอยู่บ้านเดินบ้าน
อยู่บ้านเนาะครับเนาะพี่น้องนี่ผักสลัดครับอันนี้ บรรยากาศพี่น้องเอ้ยคนมาเลาะซื้อหาแนวกินแรงหลายขนาดครับ ย่างกันต่อครับหาไข่มดแดงเดี๋ยวได้อีกจัก 3-4 กองนะให้มันพอก้อยครับ ร้านขายผักอินทรีย์ร้านนี้ครับมะกอกพี่น้องเอ้ย มะกอก ร้านขาย ผักกาดดอกครับมันนี่ ผักกาดดอกพี่น้องนี่นึ่งกินแซ่บครับนี่ ผักกาดดอกงามขนาดพี่น้องเอ้ย
โอ้ละไม้
สวัสดีครับคุณยายสวัสดีครับ บ่ได้พบกันเป็นปีแล้วครับเนาะ
จ้าจ้ามาได้แล้ววันนี้นะ
มื้อนี้ขายยังไงครับมื้อนี้นี่
ฮะ
มื้อนี้ขายยังไงครับยายครับ
อันละ 10 บาท
ส้มผักเนาะครับเนาะส้มผักปลาแห้งขายเนี่ยส้มปลาแห้งนี่
อันละ20จ้า
2 บาทเนาะครับเนาะ
จ้า
เอาครับเอา อันนี้เป็นยังครับอันนี้นี่
ปลากระเต่าจ้ะ
ปลากระเต่าเนาะ
จ้า
เอาปลาแห้ง20 บาทครับ
จ้าจ้าจ้าอันนี้กระเช้าได้นี่อันเป็นห่อนี่ก็ลายอยู่ได้นี่
ปลาแห้งส้มผัก อันใดมันแซ่บครับแม่ครับ
นี่ ตัวน้อยก็แซ่บได้
เอา ตัวใหญ่ดีกว่าครับเอาตัวใหญ่เลย มากินปลาใหญ่ครับ
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อแม่โขงออนทัวร์มาเด้อ
ครับ อ๋อพี่น้องครับนี่คุณยายพี่น้องชื่อได้เนาะครับเนาะ
จ้าจ้า
นี่ครับ20 บาทครับนี่ดึงเอาครับ
2อัน 30เลยก็เอาซะ
เอาสองอันเลยครับสองอัน
จ้าจ้า
สองอัน30 บาทเนาะนี่ครับใบซาวครับนี่ได้เลยครับแนวกินครับพี่น้องคุณยายพี่น้องเอ๋ยไทยบ้านอย่างก็
จ้าจ้าจ้า จ้าจ้า บ้านเราทุ่งจ้า
บ้านอย่าง ครับ
ตำบลสีชมพู
พี่น้องครับ ตำบลสีชมพูเนาะ
จ้าจ้าว่างดอกกระเจียวนะมาตอนนั้นนะ
นี่ครับ
หัก
พี่น้อง
โอ้ยบ่ได้เห็นหึง
ร้านขายปลาแห้งเป็นปีไม่ได้มาครับพักผ่อนอยู่บ้านครับโควิดระบาดครับ
โจหาอยู่ได้ยายน่ะ
ครับขอบคุณหลายครับ
จ้าจ้า
วันนี้กลับมาเลาะพี่น้องเอ๋ย นี่พี่น้องนี่ ร้านขายงามแห้งพี่น้องนี่ปลาหน้านี่ มาละ10 บาทครับมะขามเปียกพี่น้องมะขามเปียกใส่ต้มไก่แซ่บพี่น้องนี่ ครับ ถั่วฝักยาวครับถั่วฝักยาวแล้วก็มีผักออร์แกนิกครับนี่ ผักออร์แกนิก เป็นขายมาละ10 บาทพี่น้องเอ๋ยผักออร์แกนิกไทยตำบลสีชมพูครับ ขายผักหลายนะพี่น้องเอ้ยผักสดนะ ครับบรรยากาศครับพี่น้อง ดูนะครับ ตลาดแบบบ้านๆเลยพี่น้องเอ้ยวางขายตามตูบตามศาลากระท่อมเถียงนาอีสานบ้านเฮาครับเมนูแซ่บๆหลากหลายเลยครับ ซื้อไก่ไปต้มซะบ่แมลงนี่ครับ ร้านขายไก่พี่น้องเอ้ยนี่ ไก่ลาดครับตัวละ200 บาทครับ ไก่ลาดแล้วก็มีพวกเครื่องปรุงพี่น้องเวลานี้ ไข่มดแดงมาตลาดมี2กองพี่น้องเอ้ย มันก็บ่พอก้อยแล้วแมลงนี่ ไก่บ้านครับไก่บ้านตัวละ220ครับร้านนี้ครับ นี่ครับ บรรยากาศครับ แนวกินหลายๆครับแบบบ้านๆเลยครับตลาดนะครับก็น่าจะเป็นร้านขายปลาครับพี่น้องปลาข้อครับร้านนี้ นี่ครับ ปลาข้อน้อยครับพี่น้องนี่ ร้านนี้นะแล้วก็มีพวก ปลาแห้งแดดเดียวครับพี่น้องนี่ส้มปลาน้อยก็มีครับร้านนี้ครับ แล้วขาย ต้นหอมพี่น้องร้านนี้
นี่มันต้นใหญ่เม็ดมันแตกต้มมัน แตกไปนะ
เอามาแตะสลาย
โอ้ยตั้งแต่ หึงตั้งแต่ทวดแต่นั่น
ครับเป็นไงครับตลาดนี้ครับ คักเป็นตรงอย่างนะแบบชาวบ้านเอาของมาวางขายเทิงตูบเทิงศาลาเทิงเถียงเลยพี่น้องเอ้ย หายากเลาะแบบนี้หายากเลยครับมันบ่ค่อยมีเลยนะ ครับพี่น้องได้ไข่มดแดงครับขนมข้าวต้มครับแล้วก็ผักไปก้อยกินแนวกินแรงครับก้อยไข่มดแดงมานี่
เก็บผักกระเดามาไว้
ครับ ทางซ้ายมันจะเป็นร้านขายพวก ข้าวปุ้นครับแล้วก็มีพวกผักกาดขาวครับ ผักกาดขาวแล้วก็มีไก่ครับพี่น้อง ทางซ้ายมือนะไก่ นี่ครับ ร้านขายปลานิลครับพี่น้องนี่ ปลานิล ปลาย่อนก็มีครับ อันนี้จะเป็นร้านขายเทาครับพี่น้องนี่ครับ ร้านขายเทา แล้วก็มีพวก ซีนหมูครับร้านนี้ครับร้านขายเนื้อหมูครับนี่ ได้ไข่มดแดงสองกองพี่น้องก็กินนะ นี่ครับพี่น้องครับ ซิมขนมคุณยายครับเพิ่นขายให้เมื่อกี้ ชุดละ10 บาทครับเมื่อกี้ผมถ่ายเมื่อกี้ผมกดผิดนะลงกดถ่ายเป็นสโลว์โมชั่นครับก็เลยบ่ได้มีคลิปตอนที่ผมซื้อขนมครับ ซื้อพวกผักไข่เบิ่งครับพี่น้องนี่10 บาทซิมครับเป็นข้าวต้มนะ แซ่บแบบบ้านๆมันจะเป็นแบบมันๆแล้วก็มีงานี่ครับแซ่บหอม อาหารแซ่บของค่ำคืนนี้ครับ ไปเลาะตลาดนัดตำบลสีชมพูอำเภอนาแกมาฮอดบ้านค่ำพี่น้องเอ้ย2 ทุ่มพี่น้องเอ้ยนี่แนวกินครับนี่ ทอดไข่ใส่ไข่มดแดงพี่น้องนี่ นี่ครับคักขนาดครับ แม่ใหญ่เพิ่นก็ขายของถูกๆครับเพิ่นขายกองละ40 บาทครับนี่ครับไข่มดแดงครับไข่มดแดงนี่นี่นี่ เด็ดเลยครับเด็ดเลยนี่ครับพี่น้องนี่ นี่สุดยอดครับนี่ ทอดไข่ใส่ไข่มดแดงครับส่วนอันนี้ครับนี่เมนูปลาแห้งครับปลาแห้งแดดเดียวเพิ่นขายมัดละ20 บาทพี่น้องนี่คักขนาดพี่น้องเอ้ย น่าจะเป็นปลามาจากลำน้ำก่ำครับแล้วก็กินกับตำบักถั่วแซ่บพี่น้อง แล้วก็นี่ครับขาดบ่ได้ครับพี่น้องนี่ข้าวเหนียวครับข้าวเหนียวกระติบข้าวลายแม่โขงออนทัวร์เพิ่นเด้อครับนี่ <laughs> นานๆทีได้ออกงานครับพี่น้อง มาเด้อครับมากินด้วยกันครับอาหารแซ่บที่หน้าบ้านแม่โขงออนทัวร์ครับ ข้าวเหนียวข้าวเหนียวนี่ครับสุดยอดมานี่ซิมครับซิม นี่ นี่ครับซิมซิมซิมนี่ กินตรงกลางเลยครับมันยังเห็น มันยังได้กินไข่มดแดงนะครับนี่ นี่สุดยอดนี่ <laughs> คำแรกนั่นเองถือว่าเป็นคาบแรกของปีเลยครับเมนูไข่มดแดงนะ ทอดไข่พี่น้อง แซ่บแตกกรุบๆในปากเลยครับ ปลาแห้งลำน้ำก่ำครับพี่น้องนี่ กรอบๆแซ่บๆนะ ตำบักถั่วครับ ข้างในนี่ ใช้มือกินแซ่บกว่าพี่น้องเอ้ย ตำบักถั่ว ครับ สุดยอดอาหารแซ่บอีสานพี่น้องเอ้ยไข่มดแดงครับเริ่มมีขายด้วยครับ โอ้ยข้าวขนาด กินกับปลาแห้งนี่ของมันคู่กันครับ ปลาแดดเดียวครับ แซ่บ ครับเดี๋ยวยาเบิ่งซอยนี้ครับซอยทางกลางของตลาดนัดเลยครับ โอ้นี่ ราคามะกะทันมะม่วงน้อยครับร้านนี้ครับ มันขายถุงละ20 บาท เท่าก็มีครับร้านนี้ครับ มาโซนข้างในจะเป็นร้านขายพวกเมนูปิ้งย่างก็มีพวกเมนูอาหารทะเลครับพวกสุด เมนูหมูกระทะมาล่าพี่น้องนี่ร้านนี้บุฟเฟ่หมูกระทะพี่น้องร้านนี้ แล้วก็ยำพี่น้องร้านขายยำนี่ ยำ มาละ10 บาทครับ นี่คือบรรยากาศครับพี่น้องครับตลาดใหญ่ครับของขายสุดยอดครับลายแห้งครับตลาดนี้ ข้างในจะเป็นร้านขายพวกเมนูปิ้งย่างอาหารสำเร็จรูปครับ พวกไข่ปิ้งไข่ข้าวแล้วก็มีพวกขนมหวานของหวานนะครับพี่น้องนี่ ตลาดนี้ครับ ร้านขายตำบักหุ่งร้านนี้ครับ